นี่เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นการรำอยู่ที่
ศักดิ์สิทธิ์ สาธุ
วัดเสด็จนะครับวัดเสด็จ
สาธุ
รำถวายมือนะฮะ
สิบนิ้วประนม ขึ้น เหนือหัตถ์น้อมนมัสการ
นางรำทั้งหมด 9 10 11 11 คนนางรำ11 คนครับ น้องบิวน้องแพรว
กราบพระพุทธที่ล้ำกราบพระธรรมที่เลิศกราบพระสงฆ์องค์ประเสริฐ
น้องปอย 11 คน
จากทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมี รำถวายมือแสดงความเคารพนอบนบบูชา แด่องค์หลวงพ่อโต
โอ้สัญญาณ
องค์ศักดิ์สิทธิ์ณ
ภาพจะมืดนิดนึงนะย้อนแสง
วิหารของวัดเสด็จ เพื่อขอบารมีหลวงพ่อโตจงแผ่บารมีให้ทีมงาน มาตรฐานลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
ยืนแล้วครับยืนแล้วครับ
จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของ พี่น้องประชาชน มีความสวยสดมีความงดงามดังคำเล่าลือ เขาบอกลิเกเวลาจะแสดง ต้องร้องสุดขั้นและต้องรำกันสุดแผง
อันนี้ก็จะเป็นลำพิเศษที่วัด ชื่อวัดเสด็จที่ปทุมธานีนะครับ ซึ่งด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น
สวยสดงดงาม
นี่นะ
วัฒนธรรมประเพณีของไทยเรา
อาสมหลวงพ่อนะ ศาลาหลวงพ่อ
ที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ จรรโลง ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม สาธุสาธุสาธุชน มาร่วมงานอย่างเนืองนอง ช่วยกันประคับประคองประเพณีที่ดีงาม ขอมวลทุกโศกโรคภัยอย่าได้ต้อง เหตุขัดข้องมวลอมิตรพิษเกงขาม
ลำสวยอะ
ญาติพี่น้องเงินทองเนืองนองตาม ขอจงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย พ่อยกแม่ยกจะมอบรางวัลให้กับ นางรำก็เรียนเชิญได้
เจ้าภาพเตรียมซองไว้แล้วครับ น่าจะรับมอบจากหลวงพ่อ
จากทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมี รำถวายมือ อนุญาตให้ถ่ายรูป จะลงเฟซส่งไลน์ เช็คอินที่วัดเสด็จ คืนนี้พบกับรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมี และพบกับน้องนุ่นเนตรชนกหรือดำดง
หลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นคนให้ใช่ไหม จบแล้วนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะมอบ เดี๋ยวหลวงพ่อเป็นคนมอบนะครับ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับแล้วก็หลวงพ่อ
หลวงพ่อ หลวงพ่อรับจากหลวงพ่อนะเนี่ยรับจากหลวงพ่อนะครับ
รับมอบให้เป็นรางวัลกับ
นี่นะ รางวัล
ศิลปิน
ศิลปิน
หลวงพ่อพระครูปฐมวัชรกิจหลวงพ่อใจดีและก็มีเมตตา
ท่านมีเมตตานี่
รับเงินจากพระเขาบอกว่าโชคดีมีมงคล อย่าไปใช้นะเขาบอกว่าอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้
รับซองรับซองนะครับ
อย่าไปใช้เอาเงินต่อเงิน เพราะเงินหลวงพ่ออธิษฐานมาแล้ว เก็บไว้เก็บไว้เป็นถุงขวัญ เก็บไว้เป็นถุงขวัญนะครับหลวงพ่อใจดีปีหน้าหาไว้ก่อนหลวงพ่อ
ปีพาดกี่คนจ๊ะ
ปีพาดกี่คนซองไม่พอกี่พาดกี่คน
ปีหน้าจองต่อเลยหรือเปล่า เพราะว่าต้องหากันข้ามปีรุ่งฟ้ากฤษฎา
7 คนครับปีพาด7 คน
ปีพาดเจ็ด
บารมี
ติดไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาที่โรงพัก
พออยู่หลวงพ่อ
นั่นพอเนี่ยนะซองเพียบ
หลวงพ่อให้คนละสองซองเลย
พอ
คนแรกได้ซองเดียวคนหลังๆได้สองซอง
ขอปีพาดด้วย โฆษกไม่ต้องเข้านะ โฆษกข้างหลังจะเข้าแล้วแหละ
ซองหมดตังสดได้ครับ เลยสองอ่ะ ฟักนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟักสดเลย
พอดีเลยโอ้โหฉิวเฉียด ฉิวเฉียดฉิวเฉียด ต่อเหลือซองหนึ่ง <laughs> นี่
สาธุ
เฮงเฮงเฮง
หลวงพ่อใจดีมีเมตตา
รอดไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับอ่ะนี่เขานางรำก็กำลังกลับแล้วนะครับ
ขอบคุณที่ตามมาชมที่นี้นะครับอย่าท่วม
นะฮะนี่
เดี๋ยวไป
นางรำกำลังกลับแล้ว
ทำบุญแล้วก็ไปชมกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้สถานงานบุญตรงนี้ก็ ปิดทองกันต่อเลยเนาะ
ต้องรีบกลับแล้วต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
พระป่าวันนี้สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง
set up ระบบถ่ายวิดีโอไม่ทันนะ
ใบบุญใบแบงค์แต่ละแบงค์แต่ละใบก็ถือว่าสาธุชนได้ยกมือจบนบศรัทธากันมากมาย นะก็ยังเป็นเวลาดีนะครับเป็นโอกาสที่ดี เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าลานจอดรถไม่พอเต็มไปหมดแล้ว
โอ้โห
ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับก็เรื่อยๆนะครับ
นี่บุกเข้าทั้งหน้างานนะเพราะว่าคนเยอะมาก ดูคนดิ โอ้ ถ้าเขาหมดนี่จะอยู่กันยังไงเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาตอนนี้เขาเข้ากันหรือเปล่านะไม่รู้นะ ไม่รู้จะเข้ากันยังไงนะฮะแต่ว่าคนเยอะมากครับ หน้า คนยังดนตรียังไม่เล่นไงลิเกนี่เนี่ยคนยืนอยู่ด้านหน้าเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงนี้เขาซื้อเก้าอี้กันนะครับเนี่ยนะยังเต็มอยู่เลยครับ ใกล้แล้วถ้าผมลงแล้วพรึมเลยครับถ้าผมลงแล้วก็ลึมเลย
ได้ได้เหรอ ก็มีปั๊มแล้วเข้าออกใช่ไหม
นี่นะ อันนี้คนกำลังเข้างานนะครับกำลังเข้างานนะครับพอรำเสร็จแล้วสักพักก็จะโหมโรงแล้ว คนกำลังเข้า
รอให้ดูที่ว่างเลยนะไหนต้องว่างนั่งได้เลย
เก็บบรรยากาศให้ชมช่วงFC เข้างานนะครับ คนอยู่ข้างนอกการเยอะมากเยอะจริงๆ แต่ดูว่าจะเข้างานยังไงนะฮะตอนนี้คนกำลังแน่นเลยครับ นี่101 101
น้ำเงินร้อยเลย โอ้ยนึกว่าใครที่ไหนวะเนี่ย สวยไหมล่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ